เนื้อเรื่องภาคใบตองราชินีแวมไพร์ผู้เปลี่ยนแปลงโลก ตอนที่ 15 แม่น้ำแบรี่ทรานซี่ไหลเย็นชุ่มฉ่ำ ธารน้ำไหลลงมาจากตาน้ำ ลงสู่แม่น้ำซินวิกกี้แบร์ไหลเอื่อยลงมาตามหน้าผาแห่งเทือกเขาซินเวนา ยังคงใสสะอาดปานหยาดน้ำค้างยามเช้า น้ำเย็นฉ่ำไหลไปตามลำธาร แสงตะวันเต้นระริกสั่นไหวเป็นเปลวสีทอง สองพี่น้องตระกูลแวราดเดอะดรากูลดื่มกินน้ำในลำธารแห่งนี้เพื่อดับกระหาย เจ้าชายคาอึนโน้มตัวลงดื่มน้ำที่ไหลหลั่งด้วยปากของพระองค์ ดับกระหายด้วยความเหน็ดเหนื่อยที่ควบม้าข้ามหุบเขามาจากอีกฟากหนึ่งของเทือกเขาเดอะเกตซินนา ส่วนผู้ที่เอามือวักน้ำดื่มนั้นคือพี่ชายของเจ้าชายคาอึนคือเจ้าชายอเล็กซานเบน ทั้งคู่สนิทสนมกันต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันในยามสงคราม ทั้งคู่หารู้ไม่ว่าการกระทำดังกล่าวจะถูกจับตามองด้วยสายตาอันลึกลับดำมืดแห่งป่าอาถรรพ์ที่ส่งผลให้การกระทำดังกล่าวกลายเป็นคำสาปใหญ่หลวงในอนาคตแห่งแผ่นดินทรานซิลเวนี บัดนี้คณะสำรวจที่เดินทางมาจากเมืองทรานซิลเวนีได้เดินทางมาและพักลงตั้งค่ายยังริมฝั่งแม่น้ำแบรี่วิกกี้ เพื่อยังความมั่นคงให้ยังที่ตั้งของกองทัพก่อนทำการยกพลข้ามแม่น้ำแบรี่วิกกี้ ครานี้กองสำรวจสร้างค่ายพักแบบแข็งแรงโอ่อ่าก่อนเดินทางยกพลข้ามแม่น้ำเพื่อเข้าสู่ป่าอาถรรพ์ ด้วยว่าหากข้ามพ้นชายป่าไปยังพอมีที่ปลอดภัยให้หนียามเมื่อหากในป่าอาถรรพ์เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น การสร้างคูค่ายดำเนินไปด้วยดีด้วยมีชายวัยคะนองศึกถึงหนึ่งกองร้อยเป็นผู้คอยรังสรรค์ต่างเดินทางหาไม้เพื่อทำคูค่ายรบ คูรบคาดการณ์ว่าต้องใช้เวลาในการก่อสร้างถึง3 วัน แม่น้ำแบรี่วิกกี้ยังไม่เป็นที่อนุญาตให้ใครข้ามไปคงแต่เจ้าชายทั้งสองที่ได้ลงดื่มกินน้ำแล้วนั้น จบตอน ใบตองราชินีแวมไพร์ผู้เปลี่ยนแปลงโลก รบกวนท่านผู้อ่านที่ชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ ทางทีมงาน Nightingale Club X ขอขอบพระคุณผู้ติดตามรับฟังทุกท่านมากๆค่ะ